ขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับรายการ A B M tv อยู่ผมมังกรเช่นเคย วันนี้เราอยู่เกม Dragonball dokkan battle นะฮะ วันนี้ก็กับอีเวนต์ใหม่ที่จะมา อ่า ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่ เป็นอีเวนต์ที่มาทุกวันที่ สิบห้า กับวันที่ สามสิบ ตอน เจ็ดโมงเช้าของทุกเดือนนะครับ อ่า เป็นภารกิจอีเวนต์นี้ครับผม อันแรกคือ ชนะ ด่าน อ่าห้องการเวลาก็จะได้ ticket หนึ่งอัน อันที่สองชนะ การฝึกฝนของผู้เฒ่าเต่าก็คือด่านส่งนม ก็จะได้อีกหนึ่งอัน แล้วก็เล่นด่านไหนก็ได้รวมแล้วสามครั้งนะฮะ หมายถึงว่าทุกด่านรวมกันอะสามครั้ง เคลียร์อะไรก็ได้ให้ได้ครบสามครั้ง แล้วก็อัพเลเวลหนึ่งเลเวลครับ เมื่อทำภารกิจหมดก็จะได้อีกหนึ่ง ticket ก็คือ อันล่างตัว ticket รวมแล้วก็ได้ทั้งหมดสิบสี่ตั๋วนะฮะ มันเป็นตั๋วของ ตู้หน้า ซึ่งตู้นี้มันยังไม่มา เราต้องรอต่อไป ไม่แน่ใจว่ามาวันไหน แต่ว่าถ้า ไม่ได้เปิดตอนนี้ก็คือมันก็จะใช้อะไรไม่ได้อีกเลย นะฮะ ก็ต้องรอดูว่ามันมาตอนไหน โอเค เรามาเริ่มทำภารกิจกันดีกว่า อ่า เปิดหัวมาด้วยปังก็ได้ฮะ เพราะว่าให้เลเวลเยอะอยู่ เหมาะสำหรับที่จะฟาร์มเลเวล ฟาร์มของ แล้วก็ ด่านปังเหมาะกับฟาร์มเลเวล แล้วก็ แค่แค่ฟาร์มเลเวลอย่างเดียวใช่ด่านนี้ โอเคผมลดเสียงแล้ว เหมาะกับฟาร์มเลเวลอย่างเดียวฮะ ด่านปัง กับฟาร์มก็ยังดังอยู่ดีนะ อืม เพราะว่ามันตีไม่ตายนะ ลืมมันให้เอา จี ที ล้วนลง ชิปป่งแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้รอบหน้าไว้ลง ไม่เป็นไรแต่ความผิดเรานะ แต่พูดปลอบใจเฉยๆไม่เป็นไร เห็นป่ะมันตีไม่ตาย เนี่ยมันตีเข้าทีเนี่ย บวกเจ็ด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 เนี่ย ต้องลุ้นว่าได้ปังไหม ถ้าได้ปังก็ ถ้าเปิดออกมาปังก็ก็ถือว่าโชคดี อืม สุดยอดไปเลย เวลขึ้นพรวดได้ปัง โอเค อ๋อ อีเวนต์มันเปลี่ยนดีเนาะ ลืม อีเวนต์มันเปลี่ยนกันว่าเล่นให้ผ่าน แค่นั้นเองไม่มีอะไรเล่นให้ผ่านสิบครั้ง โอเค อยากจะบอกเพิ่งตื่นก็คือตื่นมาอัดเลยฮะ โอเค ผ่านด่านห้องการเวลา คูณสอง อ่า ไม่ต้องคูณก็ได้ เดเวลมันโดด อันนี้เหรอ ยัดอะไรก็ได้อะ เต็มยัง เหมือนเต็มแล้วป่ะ ยังฮะ โกคูก็ยัง งั้น เอายัดนี่ แล้วก็ยัดนี่ แล้วก็ยัดเชนลอน กับยัดนี่ โอเค ยัดอะไรดีวะ อืม เชนลอนแหละ บอกเลยว่าเมื่อคืนนี่คือแบบ เชนลอนแม่งเป็นตัวแก้ทางอยู่ด่านที่ศัตรูมาเยอะๆดีมาก เพราะมันตีหมู่นะ เอาขึ้นหน้าก็ได้ บอกเลยว่าถ้าเชนลอนได้ตีเมื่อไหร่ หายเมื่อนั้น โอเค damage แรงเวอร์วังมากอะ มันสามารถทำลายเครื่องพันพันอ่า ถ้าใส่ item ดีๆอะ มันจะมีด่านพัน machine ที่ใส่ item กับไม่ใส่ item ใช่ไหม มันสามารถอัด เอ่อ เชนลอนมันสามารถ อัด damage สูงๆอะและสามารถทำลายเครื่องพัน machine ได้ถึง สามเครื่อง ถ้าลงดีๆนะ แบบอัพ item ดีๆ แบบมายัดใส่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันทำลายเครื่องพัน machine ได้ถึงสามเครื่องเลยนะเว้ย โคตรโหด damage เวอร์จัด โอเค เล่นวิส เปิด auto ไป ก็ ในก็ไหนๆแล้วก็เลยทำภารกิจควบคู่รายวันไปด้วย ยี่สิบเอ็ดล้านครับ โกจิต้า เอส เอส Blue อ่า สี อ่า พี เอช วาย สีส้มเมื่อกี้คือสีเหลืองเนาะ สีเหลือง สีเหลืองเมื่อกี้ มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากอะ แต่ข้อเสียคือมันบาง มัน มันตีอยู่ มัน มันเบิ้ลได้ห้าหน แล้ว passive มันคือถ้ามันโดนตีอะ มันจะตีกลับ passive มันคือแบบ น่ารำคาญมากอะ โดนตี ตีกลับ โดนตี ตีกลับ และยิ่งแบบ มัน มัน มันจะแบบแพ้พวกแบบ ทีมที่แบบ เมื่อโดนตีจะ stack พลังเพิ่มขึ้นน่ะ มันแพ้ทีมอะไรอย่างนั้นน่ะ คือแบบ เห็นแล้วแบบ เออ มันก็เก่งนะ แต่ มันแพ้ทาง แล้วมันบาง ลิงก์แบบเจอแบบพวกด่านใหม่ๆที่มันต้องใช้เน้นหลบอย่างเดียวอะ ถ้า ถ้าหลบไม่ได้ก็แบบคุณแพ้ครับ นั่นแหละ หลบไม่ได้ตายอย่างเดียวครับ ถ้าหลบไม่ได้คุณแพ้อย่างเดียว คุณไม่มีสิทธิ์ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณตอบโต้คุณจะเป็นจำเลยในศาล อย่างนั้นเลยเว้ย ด่านใหม่โหดมาก เห็นเขาบอกว่าล่าสุดมันจะมีตู้ ตู้เฟสหกถ้าจะไม่ผิดคือ เห็นมันมีหลุด spoil มาว่าเป็นโกคูไดมะ <laughs> ถ้าโกคูไดมะมาก็ดีนะ เอาไปใส่ทีม Great Ape Power ต้องรอดูว่านี่ได้มาครบแล้วครับผม ขาดอันหนึ่งใช่ไหม Level Up กับ อ้อ ลืมฝึกฝนเต่าเหรอ โอเคฮะ ฝึกฝนเต่า ลืมไปได้ยังไงล่ะเนี่ย ไอเราก็นึกว่าครบแล้ว โอเค เอานี้ขึ้นเรียบร้อยครับ เกมนี้จบแล้ว โดยที่เราใช้คำว่าเกมนี้จบแล้ว โดยเรายังไม่ได้ออกท่าใหญ่ เคาน์เตอร์ก็ชนะครับ เคาน์เตอร์ จบ ห้าล้าน เมื่อคืนไปถล่มด่านไซไบแมนมาบอกเลยว่าโคตรนาน โอเค mission หมดแล้ว ด่านนี้ด่านนี้ อ่ะ mission อีกอันหนึ่งที่ต้องเล่นทุกวัน อ่ะเริ่มเลยก็ได้ครับ โอเคครับผม ก็มาเริ่ม เอาตัวนี้ย้ำว่าตัวเนี้ยเป็นตัวฟรี ตีเบิ้ล ก็ไม่เบิ้ลจ๋าขนาดนั้นนะ เบิ้ลมากสุดก็สามหน damage แรง เทียบเท่าตัวใหม่หลายตัว แต่ไม่ได้จัดจ้าน ก็ก็จัดจ้านนะเออ ปังก็เมื่อคิเกินสิบสอง หรือมากกว่า จะจะเพิ่ม stack อย่างมหาศาลให้กับ G Cap จี ที Hero แล้วก็ทีมเด็ก อันนี้เมื่ออยู่ช่องสุดท้ายจะตีโคตรแรงแล้วถ้า อยากจะบอกว่าอย่าให้ได้สวนนะ ถ้าได้สวนเป็นอะไรที่แบบ อันนี้คือเมื่อกดใช้ฮะ บวก damage and และพลังป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าจะทำให้โคตรถึกซึ่งปกติถ้าอยู่ช่องท้ายจะถึกอยู่แล้วก็ตาม ยิงไปเลยครับ จังหวะนี้ สามสิบล้าน เอ่ออยากจะบอกว่ามือตอนนี้ข้างบ้านเขาขออะไรก็ไม่รู้ โอเคเก้าล้าน ไม่เบิ้ลฮะ ผมใช้ดวงไม่ดีไม่เบิ้ล เขาไปเบิ้ลให้เราเลยแก โอเคครบครับ ตู้ใหม่ไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหน โอเค เหลืออีกอันหนึ่งคือ up level skill ใช่ไหมเอ่ย ใช่ครับ เหลือ up level skill ฮัม แย่ละ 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 อัพไปจะหมดแล้วด้วยสิ อืม อ่าเอ่อทำปังก็ได้อาจารย์ปัง ปังลูกปัง โอเค โอ้ยรอดตายอย่างควายผิด โอเค สุดยอดมากเลยปังภารกิจผ่านพอดี ถ้าไม่ได้ปังนี่แย่เลยนะฮะ เพราะคิดไม่ออกกันว่าจะยัดใส่ตัวไหนดี โอเคครับผม กลายว่าตอนนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ticket เห็นไหม ตัวใหม่ ตู้ใหม่ยังไม่มา มันเป็นตู้ ตู้หก โดคังอีเวนต์เนี่ย มันก็จะบอกอยู่ว่าบนตู้ใช้ตู้ตัวไหน ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเปิด อีกคลิปหนึ่งเพราะนี้ก็ยาวมากแล้ว โอเค อ่ะมาบอกสรรพคุณของห้องแห่งกาลเวลา ห้องห้องแห่งกาลเวลา เล่นแล้วได้เล่นแล้วได้เลเวลเยอะมากจำกัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมาตั้งแต่วันนี้ เจ็ดโมงเช้ายัน เจ็ดโมงวันถัดไป ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะถ้าจะไม่ผิด เพราะเมื่อคืนยังไม่มี สิบหกนาฬิกา แป๊บหนึ่งนะ สิบหกนาฬิกา ไม่ใช่แฮะ สิบสี่ ตีห้า เออ ตีห้า ตีห้าของวันที่ อย่างบ้านเราก็เป็นตีห้าของวันที่ สิบห้า กับ อ่า อีเวนต์นี้จะมาถ้าเป็นเวลาบ้านเราคือจะเป็น ตีห้าของวันที่ สิบห้า กับ วันที่ สามสิบ ใช่ แล้วก็มันเอาไว้เก็บเลเวล skill ได้ค่อนข้างดี ผมจะฟาร์มด่านนี้เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มด่านมิสเตอร์โปโป มันก็จะทำให้เก็บของในสองอีเวนท์ที่ต้องใช้ อ่า หนารอบ ทำรอบในการเก็บได้ค่อนข้างดี แล้วแถมมันแถม อ่า มันทำให้เลเวล skill ขึ้น กันแบบกระฉูดมาก อีกตัวหนึ่ง คือตัวนี้ เป็นตัวใหม่ อ่า ที่ได้รับการ อี ซี เอ แต่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทย แต่เข้า global แล้ว อ่า แต่เข้า Japan แล้ว แต่เซิร์ฟ global ยังไม่เข้า ซึ่งอันนี้ที่เล่นอยู่คือเซิร์ฟ global นะฮะ ก็ต้องรอต่อไปว่าเขาจะเข้าให้เราวันไหน แต่บอกเลยว่าเข้าแล้วโกงมาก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  เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้ท่าไม้ตายใหญ่จะได้ X Attack บวกกับ Defense หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิด เป็น Attack บวก Defense ที่ทั้งหมด เก้าสิบเก้า turn มั้งถ้าจะไม่ผิด อืม awake ขึ้นใหม่แล้วบอกเลยว่า Attack แรงมาก เก้าสิบเก้า turn เลยนะ คือมันเก่งกว่าตอนนี้ แล้วเป็นผู้นำวีฮีโร่ที่ ร้อยยี่ อ่า สอง สองร้อยยี่สิบเซนมั้งถ้าจะไม่ผิด เอาง่ายๆคือแม่งเถื่อน โอเค ก็รีวิวก็จบเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์แชร์ลืมกดแชร์ชอบมาก อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ไหนๆก็ ไม่ได้เปิดคาชาเนาะในคลิปนี้ก็เป็นแค่การรีวิว ด่านแล้วก็ให้ความรู้เฉย ถ้าใครอยากเก็บ เลเวล skill ก็ไปเก็บห้องการเวลากับมิสเตอร์โปโป้ได้เป็นด่านที่เก็บดีทั้งคู่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไลน์มาเด้งอะไรตอนนี้เนี่ย เจอกัน